โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Raz นะครับ Super Striker นะฮะมาในแบบของการสุ่มนะครับเป็น Raz บอลโลกนะครับมาไปดูกันเลยว่า skin นี้สุ่มกันยังไงนะครับไปรับชมกันเลยครับก็ก่อนที่ไปเข้าช่วงสุ่มกันเนี่ยเรามาเข้าช่วงขายของกันสักครู่นะครับตอนนี้นะสำหรับคนที่ตามหาช่องทางการเติมเกมที่ปลอดภัยนะครับเชื่อถือได้นะครับต้องช่องทางนี้เลยเว็บเติมเกมนะฮะก็มีให้เลือกเติมหลายเกมเลยนะครับ ROV ก็คลิกไปเลยนะ ROV นะครับแล้วก็เลือกเติมผ่าน Shopee Pay นะครับแล้วก็เลือกราคาที่อยากได้นะครับกี่คูปองก็ว่าไปมีโบนัสให้ด้วยนะก็สมมติเรากดไปเลย500คูปองนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเราเติมผ่าน ID อะไรนะครับก็กดทำการชำระเงินนะครับมันก็จะลิงก์ไปที่แอป Shopee Pay ให้เรานะครับก็เลือกจ่ายผ่านที่ตัวเองถนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดบัตรเครดิตตัด wallet อะไรก็ได้นะครับพอซื้อเสร็จเนี่ยก็คูปองก็จะเข้าไปที่ ID ทันทีเลยนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับหายห่วงนะฮะโอเคครับเราขายของกันเสร็จแล้วไปเข้าสู่ช่วงการสุ่มกันต่อนะฮะอันนี้คืออะไร <laughs> ทายผลเหรอสุ่มส่วนลดไปครับ แข่ง1ครั้ง9ปองแข่ง15ครั้ง405ปองการันตีชนะทีมคู่ต่อสู้ใน10ครั้งจัดไปเราอะรู้แล้วว่าไงทีละครั้งก็ไม่คุ้มหรอกจัดไปครับเลือกอันเยอะครับ หูเกือบแตก ไม่เป็นไรครับขอไม่เปิดเพลงแล้วกันนะ <laughs> เพลงมันดังไปหน่อยหูจะดับเอานะครับเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับก็มันมีแข่งฟรี1ครั้งแล้วก็แข่งฟรีไปกันนะฮะแข่งฟรีไปกัน ปึ๊บนี่โยกหลบซ้ายขวาหน้าหลัง อ๋อเพพลาดเฉย ได้บัตรเช่ามานะครับเราเริ่มกันที่ 7,546 คูปองนะครับมาดูกันว่าชนะ5ทีเนี่ยมันใช้กี่คูปองนะครับมันมีการันตีใน10ครั้งเนาะแต่ดอยว่าเราลองอ่ะไหมลองสัก5ครั้งนะมันสุ่มแล้วมันนับโควต้าไหมสงสัยด้านขวาลด30ปองด้านซ้ายลด20ปองเราเอาด้านขวาแล้วกัน15ครั้งไปครับตึงๆ400ปอง ไปแล้วนี่เลี้ยงข้ามอีกฝั่งด้วยฮิต ชนะไปเอาวะชนะแม็กซ์ได้แล้วนะฮะกดรับ เลือกรับ1อันนะครับสามารถเลือกรับนะครับแล้วก็เอามาแข่งฟรีได้ด้วยนะเผื่อใครแบบรู้สึกว่าสุ่มไม่ดีเลยนะครับอยากสุ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะไปจะไป10ครั้งครับ290คูปอง ครับเฮ้ยชนะเลยว่ะตึงๆ อันนี้มันการันตีนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่แน่ใจนับถอยหลังมีนับถอยหลังลดราคาด้วยไปครับไป ครับไปครับ190ปอง ไม่ชนะโอ้แพ้เฉย บอลออก ตอนนี้น่าจะแลกได้ปะแข่งฟรีครับแข่งฟรีไป10ครั้งตึงๆ ฮัจจ้า เอิ่ม ว้าว ฮัลโหลเอาอีก10 ครั้งฮัจจ้าเอาชนะแล้วเอาวะตึงๆครับมาแล้ว ชนะแวนได้แล้วนะครับตอนนี้กิจกรรมนี้มีแจกฮีโร่ด้วยนี่ว้าวใช้ได้นะมีฮีโร่มี skin นะครับแต่ว่าออกไม่ง่ายเท่าไหร่ ไม่ธรรมดาครับไม่ง่ายเลย ชีวิตมันก็ไม่ง่ายเฮ้ยมา ไวอยู่ประมาณ 2,000 2,400เลยขาดคนเดียวถึงเส้นชัยแล้วส่งมามันต้องมีสักครั้งที่เราไม่เกลือมากแบบโดดด้านนี้ชัวร์ เฮ้ย มาทุกคนเอ๊ะ เอาไม่อ๋อยิงได้ลูกแก้วไอ้เหี้ยไม่ได้แรด โอ้เหี้ยว่ารูป cutscene มันเหมือนกูได้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยก็นึกว่าได้แล้วเอาใหม่ ไม่ใช่อันนี้คือโดนอันนี้เกลือ แปลก เพราะว่ามันแปลกทุกคน มันแปลกมากเลยมันแปลกมากๆเรือแบบ ไม่เกรงใจใคร Super Strike Raz จะหมดตัวแล้วนะ <laughs> จะหมดตัวแล้วนะ สักที ก่อนจะชนะมูลาดได้นะครับก็ปาไป 6,300 คูปองนะครับ ตึงๆมาครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเช็ดเท่เอาว่ะ
The lion within.
เย้ อีดัสวะเลเว่นปะเนี่ย เท่ ดูดันจริง มาฮะมาสู่การรีวิวกันต่อเช็ดแค่เลี้ยงบอลมาเลย นะครับ เช็ดแค่ วิ่งเลี้ยงบอลด้วยตึงไม่ไหวพาสซีฟมันคืออะไรวะ
กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ยกระโดดเข่าบอลเลยวะ
Power suit
เฮ้ย
fully charged.
นี่เตะบอลไปทีนึง เตะบอลอีกทีนึง เตะบอลไอ้ที่มันเคลียร์หมดเวฟเลยวะ โอ้ผมเจ็บ ไปแล้วพระเจ้า เจ๊แค่โอ้โห เอาเชียตายเฉย
An ally has been defeated.
<laughs> ตัวเฟี้ยวด้วยท่ามันดูแฟนซีดีดอยชอบ มันดูแบบ ม้วนตัวเตะ
I could have been a middleweight champion if I didn't choose football.
เอาวะวะ ไม่ต่อยอะเตะแทน ชอบความมันมีแบบเหมือนแบบม้วนเตะด้วยวะไอ้เหี้ยโคตรอีดาซอนเอเลเว่นเลย
Staying calm is the key to winning.
อะไรวะมันแฟนซีใช่ไหมถ้าเตะมันแบบ มันต้องหมุนอะไรขนาดนั้นนะ
กำลังไปช่วย ช่วยด้วย
I've mastered my power, but some
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ไง
You have defeated an enemy.
เจอลูกทีมมหัศจรรย์เข้าไป นี่หัวแตกเป็นหนึ่ง
Dragon and Slayer have appeared.
This is it! Those with poor skills will never win.
Dragon has been defeated.
Feel the power of the lion!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไงครับยังไง
An ally has been defeated. Slayer has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาวะ
You have defeated an enemy.
ตึง
Time for a quick break.
เช็ดเค <laughs> มันเท่เนี่ย โอ้โหเอาจัดแต่ดอยดูไม่ทันว่าอันตีเป็นไงวะ อย่าค่อยๆ ดูอันตีแล้วกัน
Power suit.
นี่ไงเตะบอล <laughs> เตะบอลอ่ะผู้หญิง
An ally has been defeated.
<laughs> มีความแบบนักเลง
An ally has been defeated.
นี่ไงเราจะไปได้ปะ เรียบร้อย
Ultimate. ถอยป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีเพื่อนโดนฮุกว่ะ
An ally has been defeated.
แปด
Your tower has been destroyed.
โอ้เอลสู3,000เลยวะรวยไม่ไหว
บัฟฟ้าศัตรูป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
Only the weak travel in herds.
ฟิกมาเลยวะ เรียบร้อยหมัด ตรงเข้าไป โอ้ไม่ทันว่ะ ก็ต้องแบบอันติซิกแซกปะเนี่ย
Soon,
ชอบความ แบบมันแบบ
you'll find out just how powerful my shots can be.
มีโฮโลแก รมเลี้ยงตามหลังด้วย มันแบบว่า soccer ball อ่ะ นี่เตะบอล มีความเตะบอลไง ไอ้เหี้ยท่าหนึ่งงัดสวย มาก
Staying calm is the key to win.
ท่าหนึ่งมันงัด แบบ งัดเลย เตะงัดด้วย ผมดักครับผมดักครับเต็มที่
ถอยก่อน
Those with poor skills
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไม่โดน
Enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟิกช้าไปเหรอ เอา
Onslaught.
สังงั้น
An ally has been defeated.
โอ้ผมทำท่า
Your tower has been destroyed.
ฟิกซิกแซกไม่เท่เลยอะ เมื่อกี้จะต่อระยะท่าหนึ่งซะหน่อยจริงๆฟิกไปต่อยน่าโดนเหมือนกัน มือไม่ไวไงมือไม่ไวถ้ามือไวน่าจะได้ละนึงนะผมขอดูกัน มันน่าจะกลับมาทางนี้ไหม มาทางนี้
I will.
ก็เราจับช้าจัง
An enemy has been defeated.
เสียเวลานานไปหน่อยวะ เออ
You have defeated an enemy. Double kill.
คอมโบพลาดอันนี้เนี่ย เอลสูเลยรอดเลย
Your team has destroyed a tower.
I could have been a middleweight champion.
เรียบร้อย
Time for a quick break.
เท่ๆ
Ultimate.
เชื่อว่า ตอนนี้แรดมวยไทยก็มีคู่แข่งจนได้วะ skin นี้เดาว่าสวยอีกแบบเลยวะมันแบบ มันดูลีลาเยอะกว่าแรดมวยไทยอีกทีวะแรดมวยไทยปกติมันจะแค่
I've mastered my
เตะแค่ต่อยอันนี้คือแบบ
but some are just at the mercy of theirs.
ท่ามันเยอะเหลือเกินให้ตายเถอะ ก่อนจะเตะแต่ทีม้วนแล้วม้วนอีก
An ally has been defeated. Shut down.
Double kill. Triple kill.
ว่ะ triple kill แล้วว่ะ ยังไงเพื่อนยังไง
Shut down.
นี่เขาเห็นแท็กนี่ว่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยหัวแตก
Onslaught.
เอาวะ ตึงๆครับตอนนี้ มาไหมไม่มีคนมาเลยอะ สักคนก็ไม่มีอะ เขาปล่อยป้อมแตกเลยวะเฮียเขารู้
Your team has destroyed a tower.
ยังไม่มาเลยนะ ตี dark กันอยู่ เขารู้แบบเหมือนรู้หมด
This is it!
รู้หมดปะวะรู้หมดจริงนะ ไปดักข้างหลังเขาเดียว โดนไปหนึ่งหมัด เรียบร้อย ต่อยเข้าหน้าไปที
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
This is it! Power suit fully charged.
An enemy has been defeated.
This is it!
Dominating.
มาวะ ลูกถีบแบบ ขอแค่ถึงตัวเท่านั้นแหละ เด้งไปนู่นเด้งไปนู่น
An enemy has been defeated.
เลียงแกรก ให้เขาเรียนบ้างเลียงแกรกดิ ตัวจริงไหมตัวจริงอะตัวจริงเตะบอลได้ตัวจริง <laughs> เตะบอลกัน ตกใจ ติดครับติดครับ เอาวะโดนหมัดเดียวครึ่งหลอดอ่ะตึง
Your team has destroyed a tower.
There's more to being a hero than just superpower.
พระเจ้า ยัง เลือดน้อยวะ
Time for a quick break.
เอาวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราหน้าเกรงขามาแบบอีกฝั่งเขาไม่กล้าเข้ามายุ่งเลย นี่มันแบบไอ้แม่งเหมือนแบบไอ้นี่มากเลยอีดัสมาเลเว่นเลย
Lions are not vegetarian.
<laughs> ตีนไฟมาเลย ขาคู่ทะลุฟ้า เจอจริงด้วย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เจ็บ
Ultimate. Legendary.
เอาวะ เท่
An enemy has been
เอาวะต้องโอ้ยเช็คเท่สกอร์ก็สวย สกอร์ผมแบบตองห้าครับ <laughs> อย่าพึ่งไม่เอาผมไม่อยากได้ assist ไม่
An enemy has been defeated.
The lion within is
Raz Super Striker เฮียท่านี้ไม่ใช่เลย อัคคีสลาตันนี้ โอ้ยเกินไปเปล่า 47% เตะแบบไม่แบ่งเพื่อน ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Raz นะครับ Super Striker นะ เหมือนมีความรบเหมือนมีความฟิวชั่นกันระหว่างอะไรนะอิดาซุมะเอเลเว่นกับแบบเรื่องอะไรวะการ์ตูนบอลเก่าๆที่มันมีแบบสิงสาราสัตว์มาเวลาเตะบอลคือภาษาคล้ายๆเมื่อก่อนจะมีนี่มันจะมีอิดาซุมะเอเลเว่นนะมันซึมาสะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เก่าหน่อยเก่าไปหน่อยนี่สมัยนี้ต้องบูล็อกนี่ ตีมนี้แม่งบูล็อกได้อยู่นะ ฟ้ามาเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ดอยโดนไป 6,300 คูปองนะครับถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างจะราคาสูงเลยแหละนะครับแต่ก็ถามว่าเอฟเฟกต์สวยไหมก็ถือว่าดีไซน์มาได้ค่อนข้างจะสวยงามมากนะถ้าเปรียบเทียบกับแรดมวยไทยก็ถือว่าสวยกว่าระดับหนึ่งในเรื่องของ detail อะไรเยอะกว่าค่อนข้างเยอะเนาะอะไรประมาณนี้ถ้าใครอยากหาไปจับจองก็ประมาณ 6,300 นะที่ดอยโดนนะครับนะฮะก็สำหรับแรดเนี่ยก็ใน meta ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นยากแล้วคนก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะหาว่ามันเล่นกันไม่ค่อยดีบ้างอะไรอย่างงี้เหมือนตัวมันไม่เก่งบ้างเลยแต่สำหรับดอยมองว่าตัวของแรสเนี่ยเป็นตัวที่ต้องอาศัยการเดินเกมที่ดีมากๆถึงหยิบมาใช้ได้นะครับแล้วก็ในปัจจุบันยังค่อนข้างแบบแพ้ทางหลายๆตัวใน meta นะก็เลยทำให้มันค่อนข้างเล่นยากจริงๆนะถ้าเปรียบเทียบกับ mage ตัวอื่น mage ตัวอื่นเลือกหยิบมาง่ายกว่าแรสเนาะแล้วก็ patch ปัจจุบันเนี่ย creep มันเก่งนะครับถ้าเกิดแรสมันเคลียร์ creep ไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของแรสเล่นยากไปอีกนะเพราะงั้นดอยเลยมองว่าแรส patch เนี้ยเล่นยากบวกกับต้องใช้ความสามารถในการเดินเกมที่สูงถึงจะเล่นออกมาได้ดีเนาะต้องแบบเดินเกมไวอะไรอย่างงี้นะครับถ้าเกิดเล่นเกมเอื่อยๆเคลียร์แต่ wave ทำแต่ creep ไม่ค่อยไล่ฆ่าใครเนี่ยแรสจะไม่ค่อยเก่งนะครับสำหรับ patch นี้เนาะประมาณนี้ในการสับการรีวิวนะครับครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยครับผมก็แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน